สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับนะวันนี้ก็ผมก็มาเตือนสั้นๆนะกันละกันนะครับนะจริงๆมันก็จะกลับขึ้นนั่นแหละนะครับ1วันกับ1ชั่วโมงเนี่ยมันพร้อมนะครับแต่สิ่งที่มันยังไม่พร้อมนั่นก็คือนะครับมันอาจจะลงมา test ฐานเหมือนเดิมนะครับ test ฐานเหมือนเดิมนะคราวนี้ลึกกว่าเดิมนะครับนะลึกกว่าเดิมลึกกว่าเมื่อเช้านะครับซึ่ง4ชั่วโมงกำลังตัดลงนะครับซึ่งมันจะใช้เวลาตัดเนี่ยถ้าลงสั้นก็1วันนะครับหลังจากคืนนี้เนาะนะครับ1วันนะ4ชั่วโมงนะครับถ้ามันลงยาวก็ประมาณ3วันนะครับก็มาดูกันนะครับก็คือจริงๆอ่ะถ้าวันนี้มันยืน 21,300 แล้วมันไปฐานใหม่ได้นะ มันพร้อมที่จะไป test 23,000 ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับแต่ทำไมมันถึงขึ้นไม่ได้ทั้งที่1ชั่วโมงมันเคลียร์ RSI มาถึงเกือบจะ 0% แต่มันไม่ถึงอ่ะนะครับนะต่ำสุดเป็น 4.58 แต่เส้นสีแดง มันอยู่ถึง 9% ถึง 7% นะมันน่าสงสัยตรงนี้แหละเพราะว่ามันเทมาจาก100นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องลงศูนย์เนาะในส่วนตัวของผมผมชอบดูแบบนี้นะครับนะไม่ศูนย์ไม่ร้อยไม่เล่นนะครับประมาณนั้นอ่ะเนาะ RSI ตัวเนี้ยนะครับ เส้นสีดำล้วนๆนะครับนะเส้นสีดำเลยมันจะเป็น เส้นสีเขียวแล้วแหละผมไปเปลี่ยนสีมาเนื่องจากไอ้ Trading View มันปรับจอมืดไม่ได้นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปแก้ตรงไหนนะครับเนาะผมก็เลยเปลี่ยนสีล้วนไปหมดเลยนะครับเส้นสีขาวจริงๆเป็นเส้นสีแดงนะครับเนาะ ถึงแม้เส้นสีเขียวเนี่ยตอนนี้เป็นสีดำแล้วนะครับมันจะตัดขึ้นสูงถึง14นะครับ มันจะตัดขึ้นสูงถึง14แต่จุดเทเนี่ยนะครับมันอันตรายนะครับเนี่ย15นาทีมันก็ฝืนขึ้นมาแล้วนะครับนะฝืนขึ้นมาแล้วมัน15นาทีเนี่ยมันเททุกชั่วโมงนะครับ RSI ตัวเนี้ยซึ่งมันดูได้แค่จุดเทเทเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ตรงฐานกับ Fibo Speed เนาะส่วน1ชั่วโมงเนี่ยมันตรงฐานอยู่นะครับนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ1ชั่วโมงกับ1วันนี่ดูไหมยังไม่ดูเนาะเท่าที่เราดูเท่าที่ผมดูก็คือนะครับมันตัดขึ้นอ่ะจริงๆแล้วมันก็พร้อมขึ้นแต่มันต้องลงมา test ก่อนนะครับแต่ก็ต้องลงมา test ก่อนนะครับแต่ทีนี้นะครับไอตัวที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ4ชั่วโมงนะครับใน MA 5/20 นะครับซึ่งมันจะมาตัดลงอะไรตอนนี้นะครับเนาะ ถึงแม้เส้นสีแดงนะครับมันจะเลี้ยวกลับไปอย่างสวยงามนะครับแต่นะครับแรงซื้อแรงอะไรเนี่ยที่มันสะสมมาตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมนะครับจุดมันเริ่มตัดตั้งแต่ราคาโซนประมาณ 18,000 นะครับนะมันต้องเคลียร์ลงมาอยู่ประมาณนี้แหละผมมองว่าอย่างนี้นะครับนะเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวเนาะก็คือถ้ามันหลุด 25,000 นะครับนะคราวนี้ก็จะไปที่ 20,097 ถ้าหลุด 20,097 อีกทีหนึ่งไป 19,200 ถึง 18,000 นะครับเป้าลึกที่สุดจะเป็น 17,980 กว่าประมาณ 18,000 ละกันนะครับเป้านี้ผมให้ ผมว่ามันมีโอกาสมาประมาณ 5% เนาะนะครับนะไม่ให้เยอะหรอกนะครับนะมันอาจจะไม่มาก็ได้นะแต่เป้าที่มันพอมีเปอร์เซ็นต์ประมาณ10 ถึง 15% ก็น่าจะประมาณ 18,800 นะครับนะแล้วค่อยกลับขึ้นเนาะนะครับซึ่งมันเข้าทรงกับ คล้ายๆกับทรง Head and Shoulder นะครับนะเอามาเปรียบเทียบกันเล่นๆดูนะครับเนาะก็ผมมองว่านะครับนะมันอาจจะเคลียร์ลงมาก่อนนะครับซึ่งมันไม่น่ารีบขึ้นนะตอนนี้นะครับนะมันยังมีเวลาอยู่นะครับซึ่งวันนี้วันที่22เองนะครับนะ22เองนะ ยังมีเวลาอยู่เนาะก็20เท่าไหร่นะเมื่อวันก่อนผมพูดไป27ถึงวันที่1สิงหานะครับนะซึ่งสิงหายังไม่ใช่เดือนนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานใหม่เดี๋ยวรอก่อนนะครับนะมันน่าจะขึ้น ต้องสะสมแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับถ้าดูจาก4ชั่วโมงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้า โอ้ยอีก9นาทีเองนะครับนะมันไม่น่าจะยืนไหวอ่ะ518 20,518 ไม่น่ายืนไหวนะครับถ้ายืนตรงนี้ไม่ไหวขายลงมาก็ต่ำกว่า 20,000 ขายลงมาก็จะเป็น 20,097 นะครับซึ่งมันต่ำกว่าจุดตัดมันเป็น 20,300 ครับนะยังไงก็ต้อง MA ต้องตัดลงนะครับถ้า MA ตัดลงเสียเวลา1วันนะครับนะ1วันถึง3วันเนาะโอเคนะครับก็ ใครชอบ short นะครับนะให้ไปดูเหรียญชิบะนะครับ GMT นะครับไม่รู้ทันหรือเปล่า GMT เนาะลงมาเมื่อคืนละเอาเป็นชิบะกับเวฟดีกว่าเนาะนะครับนะที่ผมแนะนำนะ อาจจะ short ยากหน่อยนะเพราะว่าเหรียญมันพิ้วนะครับช่วงนี้นะครับนะไปลองดูกันเพราะว่าผมไม่ได้ทำกราฟมาไว้นะครับนะผมดูกราฟก็รีบมาเตือนก่อนเลยนะเหรียญอื่นๆมีอะไรน่า short อีกเหรียญดอทก็ ดูได้นะครับนะก็แต่ก็ระวังหน่อยช่วงนี้อีลอนมันโพสต์บ่อยนะครับเนาะก็ไม่งั้นก็ไปดูชิบะกับ อะไรนะเวฟนะครับเนาะโซก็ ลงมาแล้วนะครับเมื่อวาน39ไม่ short กันนะเนาะผมก็ไม่ได้เตือนหรอกนะครับก็อยู่ที่เขาเรียกว่าลางสังหรณ์ของแต่ละคนละกันนะครับลิงก์ก็ไม่น่า short ทันนะครับนะเดี๋ยวไปลองเอาโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวเนาะนะครับนะมันอาจจะไม่ลงมาอย่างที่ผมเดาก็ได้นะครับนะก็ประมาณนั้นนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ